สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการและก็ขั้นตอนในการเทพื้นข้างบ้านด้วยตัวเองนะครับ เป็นการเพิ่มพื้นที่บริเวณข้างบ้านเพื่อใช้สอยหรือว่าใช้ประโยชน์ อย่างพื้นที่ของผมตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ต่อจากบริเวณ โรงรถของผมนะครับนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ผมใช้ในการตากผ้าด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าจะมีการต่อพื้นที่ออกไปนะ ซึ่งตรงนี้จะกว้างประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ยาวอยู่เนี่ยประมาณสักหกเมตรถึงเจ็ดเมตรได้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการแล้วก็ขั้นตอนตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางแบบง่ายๆนะครับ โดยที่ใช้วัสดุและอุปกรณ์ที่เรามีในบ้านเท่านั้นนะครับ มาดูวิธีการแล้วก็ขั้นตอนกันเลยนะครับ โดยสิ่งแรกที่เราทำเริ่มต้นก็คือการปรับพื้นดินนะครับ เคลียร์พื้นดินนะครับ หญ้าต่างๆเนี่ยเราก็ตัดออกให้หมดนะครับ ส่วนไหนที่ดินมันสูงอยู่นะครับ เราก็ปรับให้พื้นดินเนี่ยมันต่ำลงไปเพื่อให้มี ความหนาเพียงพอที่จะเทพื้นปูนคอนกรีตนะครับ ส่วนที่มันต่ำเกินไปนะครับ หรือว่าต่ำมากเกินไปเราก็อาจจะเอาดินหรือว่าทรายที่มีเนี่ย มาเทปรับพื้นที่บริเวณตรงนั้นนะครับ ให้มัน สูงขึ้นมาก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมปรับสภาพพื้นดินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนที่สูงเนี่ยผมก็เอาดินออกนะครับ ส่วนที่ต่ำก็เอาดินไปเพิ่มนะครับ ให้ได้ความหนาอยู่สักประมาณห้าเซนนะครับ โดยรอบเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเทไปแล้วมันจะได้มีความแข็งแรงนะครับ ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะตีแบบนะครับ โดยไปหาไม้มาตีแบบนะครับ ให้เท่ากับความยาวของพื้นเดิม ของผมเลยนะครับ แล้วก็ความกว้างเนี่ยตามพื้นที่ที่เราสามารถทำได้นะครับ
ในส่วนของการทำแบบนั้นนะครับ ผมก็จะมีการหา slope หรือว่าความเอียงของตัวพื้นที่เราจะเทด้วย เพราะว่าในส่วนของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่รับน้ำจากหลังคาโรงรถนะครับมาด้วยนะครับ ดังนั้นผมก็เลยจะมีการเซตให้ตัวแผ่นพื้นเนี่ยเอียงไปทางด้านฝั่งของรั้วนิดนึงนะครับ เพื่อเวลาฝนตกลงมาแล้วน้ำจะไม่ได้ไหลเข้ามาในตัวของพื้นด้านในโรงรถของเราครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยเอาทรายมารองพื้นที่แบบของเราที่เราได้ตีแบบไว้ทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าทรายเนี่ยจะเป็นตัวช่วยนะครับในการที่จะทำให้ปูนคอนกรีตที่เราเทลงไปนะครับไม่สูญเสียน้ำจนเร็วเกินไปนะครับ เพราะตัวทรายเนี่ยเขาจะมีความละเอียดแล้วก็อุ้มน้ำได้ดีกว่าพื้นดินธรรมดาครับ โดยปูนที่ผมจะใช้ในงานนี้ก็คือปูนอินทรีเพชรพัดนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นปูนที่ผมใช้ในการทำบ้านอยู่เทแบบต่างๆเนี่ยตัวนี้ไหลได้ดีมากๆโดยที่ปูนอินทรีครับเขาจะมีหลายชนิดให้เราเลือกใช้นะครับ เขาจะแบ่งออกเป็นห้าสีนะครับ เดี๋ยวเราลองมารู้จักปูนอินทรีแต่ละสีกันก่อน มาดูตัวแรกเลยนะครับ ปูนอินทรีตัวแรกก็คือปูนอินทรีแดง ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับงานก่องานฉาบ หรือว่างานเทพื้นอเนกประสงค์อย่างที่เราจะใช้ในงานนี้จริงๆแล้วสามารถใช้ปูนอินทรีแดงได้นะครับ ปูนอินทรีเขียวเป็นปูนสำหรับงานก่องานฉาบแล้วก็งานเทนะครับ เป็นปูนที่ใช้ตามมาตรฐานงานก่อสร้างทั่วไปได้เลยนะครับ ถัดมาเป็นปูนอินทรีซูเปอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นปูนสูตรเข้มข้นนะครับ ฉาบได้ลื่นเป็นพิเศษ มีการยึดเกาะได้ดีกว่าเดิมนะครับ เหมาะสำหรับงานก่ออิฐฉาบปูนนะครับ รวมถึงงานคอนกรีตขนาดเล็ก ปูนอินทรีทองตัวนี้จะเหมาะสำหรับงานฉาบละเอียดแบบพิเศษครับ เพราะว่าเนื้อปูนของเขาเนี่ยจะละเอียดกว่าปูนซีเมนต์ทั่วไปเนี่ยถึงสองเท่า ตัวสุดท้ายปูนอินทรีเพชรพัดนะครับ จะเป็นปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกประเภท จี ยู เหมาะสำหรับงานโครงสร้างคอนกรีตหล่อสำเร็จที่ต้องการความไหลลื่นที่ดีนะครับ เทง่ายผสมง่ายนะครับ ช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้ง่าย งานเสร็จได้ไวนะครับ แล้วก็ได้งานที่มากขึ้นด้วย เป็นปูนตัวหลักเลยนะครับที่ผมใช้ในการสร้างบ้านอยู่ณขนาดนี้ด้วยครับ ถัดมาเรามาดูวัสดุอื่นๆกันบ้างนะครับ อย่างเช่นตัวเหล็กไวเมดตัวนี้เราก็ต้องใช้นะครับ ให้ซื้อมาเลยนะครับ หนึ่งแผงเนี่ยจะตกอยู่ สองร้อยห้าสิบ บาท ความกว้างของเขาจะอยู่ที่ สอง เมตร ยาวที่ ห้า เมตรนะครับ เราสามารถที่จะตัดแบ่งใช้งานได้ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัว หินแล้วก็ทรายนะครับ ที่เราต้องใช้งานนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมสั่งมาเป็นคิวนะครับ เขาก็เลยจะมี จำนวนที่เยอะนะครับ แต่ถ้าใครใช้ไม่เยอะนะครับ อาจจะเทพื้นนิดหน่อยเนี่ย เราสามารถสั่งเป็นถุงนะครับ เขาจะใส่เป็นถุงมาขายราคา สามสิบถึงสี่สิบ บาท อันนี้ก็สามารถที่จะเลือกซื้อใช้งานได้ครับ จากนั้นนะครับให้เราเอาเหล็กไวเมดเนี่ยนะครับมาปูณพื้นที่ที่เราจะเทพื้นก่อน ซึ่งเหล็กไวเมดนะครับหนึ่งแผงเนี่ยเราสามารถที่จะตัดแบ่งตามความกว้างได้นะครับ อย่างนี้ผมก็ตัดความกว้าง หนึ่ง เมตร แล้วเราก็เอามาคี่เพื่อที่จะให้ตัวเหล็กไวเมดเนี่ย พอดีกับขนาดของพื้นที่ที่เราจะทำนะครับ เมื่อเราใส่เหล็กไวเมดเสร็จแล้ว เราจะได้พื้นที่ออกมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ใครจะใส่เป็นพวกไม้หรือว่าไม้ไผ่นะครับ แบบนี้ก็ได้มันเช่นกันนะครับ ถ้าใครไม่อยากซื้อเป็นเหล็กไวเมด ส่วนวิธีการผสมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่ผมจะแนะนำสำหรับใครที่อาจจะไม่มีกระบะปูนนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องหาภาชนะหรือว่าวัสดุที่จะมาใช้ในการตวง ตัวเนื้อปูนทรายแล้วก็หินก่อนนะครับ ซึ่งอัตราส่วนที่ผมจะใช้ในการผสมวันนี้ก็จะใช้ตามที่เขาแนะนำมาด้านหลังถุงของปูนเลยนะครับ อัตราส่วนที่ผมใช้วันนี้ก็คือ หนึ่งต่อสอง แล้วก็ต่อสี่ โดยเริ่มต้นเลยเราก็ตักนะครับ ตัวเนื้อปูนเนี่ยใส่ถังนะครับ ให้เต็มถังเลย หนึ่งถังนะครับ เพราะว่าวิธีการนี้จะเป็นวิธีการผสมโดยอัตราส่วนโดยปริมาตร ดังนั้นเราต้องหาภาชนะมาหนึ่งตัวนะครับ อย่างผมก็ใช้เป็นถัง พอได้ปูนหนึ่งถังแล้วนะครับ เราจะหาพื้นที่เรียบๆนะครับ หนึ่งพื้นที่เพื่อจะเทเนื้อปูนเนี่ยลงไป เพราะว่าวิธีการนี้ผมจะแนะนำกรณีที่เราไม่มีกระบะผสมปูนนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะซื้อใหม่เลยเนี่ยมันก็ราคาแพงอยู่นะ ประมาณสัก หกเจ็ดร้อย บาท จากนั้นให้เรานะครับมาเอาทรายนะครับจำนวนสองถัง เทรวมลงไปณพื้นที่ที่เราได้เตรียมปูนไว้หนึ่งถังแรกนะครับ จากนั้นให้เราผสมตัวปูนกับทรายเนี่ยให้เข้ากันครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ทำให้ตัวลักษณะของปูนกับทรายเนี่ยเป็นภูเขาแล้วก็เจาะตรงบริเวณตรงกลางนะครับให้เป็นหลุม เพื่อที่บริเวณตรงนี้เราจะใส่น้ำเข้าไป จำนวนน้ำเนี่ยก็เป็นปริมาณหนึ่งนะอันนี้ผมอบอกไม่ได้นะครับเพราะมันขึ้นอยู่กับความชื้นของปูนของทรายด้วยนะครับ จากนั้นให้เราไปเอาหินมาจำนวนสี่ส่วนหรือว่าสี่ถังครับเอามาใส่โดยรอบระหว่างตัว กองของปูนกับทรายที่เราได้ผสมกันไว้โดยรอบเลยนะครับ จะเอาน้ำฉีดที่ตัวหินด้วยก็ได้นะครับเพราะเวลาผสมกันแล้วเนี่ยมันจะได้ ผสมได้ง่ายยิ่งขึ้น จากนั้นก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะผสมปูนทรายแล้วก็หินทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากันได้เลยนะครับโดยการใช้จอบเนี่ยไล่นะครับดึงตัวหินต่างๆเนี่ยเข้าไปผสมระหว่างปูนกับทรายครับเราก็จะได้เป็นเนื้อปูนคอนกรีตออกมาใช้ลักษณะแบบนี้แล้วอันนี้ก็เป็นกรณีที่เราไม่มีกระบะผสมปูนนะครับเราสามารถใช้วิธีการนี้ได้เช่นกัน ก่อนที่เราจะเอาตัวปูนคอนกรีตเนี่ยไปเทนะครับผมแนะนำให้ฉีดน้ำให้ชุ่มนะพื้นที่ที่เราจะเทปูนคอนกรีตก่อนนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเอาเนื้อปูนคอนกรีตที่เราผสมเนี่ยมาเทได้เลยนะครับถ้าสังเกตดูนะครับเนื้อปูนคอนกรีตที่เราผสมเสร็จแล้วนะครับด้วยการใช้ปูนอินทรีเพชรพัดเนี่ยจะเห็นว่าเนื้อปูนเนี่ยเขาจะไหลลงไปในช่องต่างๆหรือว่าลงไปในแบบเนี่ยได้ง่ายนะครับผมก็แค่ใช้ไม้นะครับเกลี่ยเท่านั้นเองไม่ต้องมีการใช้แรงหรือออกแรงทำให้ตัวเนื้อปูนเนี่ยไหลเข้าไปในแบบเลยนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีนะครับที่ผมชอบในการใช้ตัว ปูนอินทรีเพชรพัดนะครับในการใช้งานลักษณะแบบนี้นะครับยิ่งถ้าเป็นการเทแบบด้วยนะครับที่มีตัวพวกเหล็กนะครับที่สานกันอยู่เนี่ยตัวเนื้อปูนของเขาเนี่ยก็จะไหลเข้าไปได้ดีแล้วก็ง่ายกว่าเนื้อปูนชนิดอื่นๆนะครับจะสังเกตเห็นว่าผมแค่ใช้ไม้นะครับไล่ปาดเท่านั้นเองนะครับตัวพื้นเนี่ยก็จะเรียบเลยนะครับไม่ต้องออกแรงหรือว่าออกกำลังเยอะนะครับแล้วงานเนี่ยก็จะเสร็จเร็วด้วย
นี่นะครับตอนนี้ผมเทพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะจะได้ออกมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับทีนี้เนี่ยเราก็ทิ้งไว้นะครับให้เขาเนี่ยเริ่มแห้งตัวนะครับหรือว่าเซ็ตตัวสักหน่อยนะถัดไปเนี่ยเราก็เลือกเลยนะครับว่าเราจะทำการนะครับขัดหยาบหรือว่าจะขัดมันนะครับก็สามารถเลือกได้นะแต่พื้นที่ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะทำการขัดหยาบนะครับการขัดหยาบเนี่ยเพื่อเป็นการนะครับปรับสภาพพื้นผิวนะครับของเขาเนี่ยที่อาจจะเป็นพื้นผิวที่มันไม่เรียบอยู่เห็นไหมครับบางจุดเนี่ยมันอาจจะมีรอยต่อระหว่างการเทนะครับหรือผิวที่มันขรุขระอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการขัดหยาบนะให้เขาเริ่มแห้งเซ็ตตัวนะครับที่สามารถขึ้นไปเหยียบได้แล้วเราก็จะไปทำการขัดหยาบโดยใช้เกียงนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งใครจะสะดวกเลยก็คือใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับไล่กวาดไปเลยก็ได้นะอันนี้ก็จะง่ายนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นผิวให้เขาเนี่ยมีความหยาบแล้วเราอาจจะมีการปูกระเบื้องหรืออะไรในอนาคตอีกทีหนึ่งอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับผม
ต้องบอกว่าเป็นวิธีการเบื้องต้นนะครับที่ผมมาแนะนำเพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนพื้นที่ในบ้านที่ไม่ถูกใช้ประโยชน์เนี่ยให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราจะไปจ้างช่างเนี่ยพื้นที่เล็กๆหรือว่าพื้นที่น้อยๆเนี่ยช่างเขาก็ไม่สะดวกมาทำให้ ดังนั้นเราก็ต้องหาวิธีแล้วก็ขั้นตอนทำเอง ซึ่งวิธีการที่ผมแนะนำไปรวมถึงวัสดุต่างๆเนี่ยหวังว่าจะเป็นไอเดียแล้วก็เป็นแนวทางนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ที่ผมทำเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ด ตารางเมตรนะครับ งบประมาณที่ผมใช้ไปเนี่ยไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทตามรูปที่ผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับ ก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเทพื้นปูนคอนกรีตที่บ้านเองนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้ของผมเนี่ยก็จะสามารถใช้ประโยชน์ได้แล้วนะครับ อย่างเช่นการเอาตัวราวตากผ้าเนี่ยเลื่อนมานะครับเพื่อณพื้นที่ตรงนี้แล้วจะทำให้พื้นที่จอดรถของผมเนี่ยมีมากยิ่งขึ้น สามารถจอดรถเข้ามาด้านในได้แล้วนะครับ โดยที่ราวตากผ้าก็จะไม่ขวางพื้นที่แล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมน่าจะจบการแนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่จะทำตามก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับ ตรงไหนไม่ดีเอาไปปรับประยุกต์ให้ดียิ่งขึ้นนะครับผมวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ